กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาแบบหอมๆใส่แค่น้ำปลาก็ว่าหอมแล้วนี่ยิ่งใส่กุ้งแห้งเข้าไปด้วย ยิ่งหอมค่ะหอมคูณหอมคูณหอมเข้าไปนะคะจะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะนี่เลยค่ะเมนูก้นครัวอร่อยฮิตติดลมบนอีกแล้วจ้าทำง่ายๆนะคะค่ะมากับเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาหอมทั้งน้ำปลาหอมทั้งกุ้งแห้งวันนี้นะคะยกระดับความหอมยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ นี่เลยค่ะวัตถุดิบที่การใช้นะคะกะหล่ำปลีค่ะกะหล่ำปลีที่การเลือกใช้นะคะ1หัวค่ะเลือกลูกเบาๆนะจะได้แบบว่ากะหล่ำปลีกรอบๆแล้วก็ราคาไม่แรงมากนี่เลยค่ะกะหล่ำปลี1หัวนะคะผ่าครึ่งเสร็จแล้วการก็ตัดมันก็จะได้กะหล่ำปลีชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะเวลาการผัดกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาแบบนี้ต้องหั่นชิ้นใหญ่ๆเผื่อมันยุบใครจะใช้วิธีการดึงก็ได้ใช้วิธีการฉีกก็ได้พอเพื่อนๆหั่นเสร็จปั๊บแยกออกให้หมดเลยให้มันเป็นชิ้นไข่ชิ้นมันแบบเนี้ยอย่าให้มันซ้อนกัน แช่เกลือนะคะใส่เกลือแช่เกลือไว้สักประมาณ10นาทีค่ะแล้วก็ล้าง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 ผ่านน้ำนะคะสักประมาณ 2-3 น้ำพักบนตะแกรงไม่ต้องให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาขึ้นมาใส่ถาดแบบนี้ก็ยังจะมีแบบน้ำหล่อเลี้ยงอยู่เนาะแต่ต้องมั่นใจว่าต้องล้างให้สะอาดเนาะการล้างประมาณ 3-4 น้ำนี่แหละค่ะมันจะทำให้ผักอ่ะมันมีความกรอบอยู่ตลอดเวลานี่เลย1หัวค่ะการเตรียมไว้นะคะกุ้งแห้งค่ะการเตรียมไว้ประมาณ50 กรัมนะคะได้กุ้งแห้งมาปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วเอามาแช่น้ำไว้แช่น้ำไว้สักประมาณ10 นาทีค่ะให้ตัวมันพองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะได้เขาเรียกว่าอะไรลดเค็มลงไปด้วยนะคะกระเทียมจีนทุบนะคะยังมีน้ำปลานะคะวันนี้การใช้น้ำปลายี่ห้อเมกาเชฟนะคะไม่เค็มมากค่ะไปค่ะลงมือผัดกันค่ะผัดแบบกรอบๆนุ่มๆหอมๆแล้วก็ที่สำคัญน้ำไม่ท่วมทุ่งด้วยใส่น้ำมันลงไปนะคะหลังจากนั้นใส่กระเทียมค่ะ กระเทียม 3-4 กลีบนะคะการใช้วิธีการทุบ เจียวกระเทียมค่ะให้เหลืองหอมหลังจากกระเทียมค่ะ เหลืองแล้วนะคะใส่กุ้งแห้งค่ะลงไป นี่เลยค่ะ ผัดกุ้งแห้งกับกระเทียมก่อนนะคะให้กลิ่นหอมก่อนค่ะ เร่งไฟแรงสุดเลยนะคะนี่ไฟของการจะแรงสุดประมาณนี้นะคะแก้การไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> หลังจากนั้นนะคะการก็จะใส่กะหล่ำปลีค่ะที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะลงไปค่ะ ผัดค่ะ แรกๆอ่ะดูเหมือนมันจะเยอะจะค้ำกระทะ พอผัดไปผัดมาสักพักมันจะยุบนะคะ ไฟแรงๆ ไฟแรงเลยค่ะ พลิกกลับด้านเนาะแบบนี้เลยนะคะ การจะผัดให้กะหล่ำปลีค่ะ ยุบตัวลงสักเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นปุ๊บ การจะเอาฝาหม้อค่ะ มาปิดไว้แบบนี้ เป็นการอบค่ะ สักประมาณ1 นาทีนะคะ เพื่อให้ความร้อนอ่ะมันไปโดนตัวกะหล่ำปลีแล้วทำให้กะหล่ำปลีค่ะ มันยุบลง แล้วก็กลิ่นของกุ้งแห้งอะไรพวกนี้มันก็จะอบอวนอยู่ในชิ้นกะหล่ำปลีนะคะ เอาค่ะ สักประมาณ1 นาทีนะคะ เปิดดูค่ะ นี่กะหล่ำปลีนะคะ มันก็ยุบลงไปแล้ว แล้วก็มันก็จะมีความแบบไม่ไหม้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นปุ๊บน้ำปลาค่ะ ประมาณ1 ช้อนค่ะ ราดขอบกระทะแบบนี้นะคะ เติมน้ำตาลทรายสักประมาณ1 ช้อนชานะคะ ผัดค่ะ คลุกเคล้านะคะ มันจะเป็นรอยไหม้น้ำปลาค่ะ ให้ใช้กะหล่ำปีค่ะ ถูๆนะคะ ฝาปิดอบอีกสักประมาณ1 นาทีนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เปิดจ้า นี่นะคะ กะหล่ำปีสุกได้ที่พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ปิดแก๊สค่ะ ไปค่ะ จัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะกะหล่ำปลีผัดน้ำปลากุ้งแห้งค่ะ เน้นที่กุ้งนะคะ กุ้งตัวโตเต็มปากเต็มคำเลยนะคะ ตรงไหน <laughs> ดูค่ะนะคะ มีความนุ่มมีความกรอบมีความหอมอบอวนมากๆเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ นี่นะคะ มีความไม่ไหม้หอมๆกลิ่นน้ำปลา นี่เลยแบบอบอวนมาก กลิ่นกุ้งแห้งก็โชยแบบแข่งกันโชยอ่ะทั้งกลิ่นกุ้งแห้งทั้งกลิ่นน้ำปลานะคะ ต้องพูดห่างๆค่ะ เย้ายวนน้ำลายสอเชียวค่ะ นี่นะคะ ลองจัดกันดูค่ะ ข้าวต้มร้อนๆข้าวสวยร้อนๆมาจ้า เมนูนี้นะคะ อร่อยเลิศๆในครัวเราเองจ้า ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะโอ้โห เย้ายวนมากเลยนะคะ นี่เลยกันบอกแล้วค่ะ ผัดน้ำไม่ท่วมทุ่งแน่นอนค่ะ วิธีนี้นะคะ แต่ต้องแข่งกับไฟ